เราเนี่ยมาลงพร้อมกัน
โอ้
ผมอยากเป็นนักบินอวกาศ ทำอะไรเนี่ย
โอ้โห
เราเนี่ยมาลงพร้อมกัน พระเอกใช่หรือไม่ ผมอาจารย์กู
เอาอะไรมาให้กูดูเนี่ย
เหมือนได้ไหมเนี่ย เหมือนมากเลยไอ้หนู
เนื้อกระต่ายย่าง
กูไปละ ยังยิ้มได้อีก เอ๊ะ นี่เธอฉี่แตกเหรอเนี่ย
โอ้ยเมื่อวานกินหนักไปหน่อยลืมขี้ซะด้วยตอนนี้รู้สึกท้องมันจะมันจะ เออขอเข้าไปก่อนแล้วกัน
อ่ะเฮ้ย เมื่อคุณเช็ดคราบสกปรกไม่ออก
พังแม่งเลย
พังอีกแล้วอ่ะ เพลงที่ล้างสมองกว่า พี พี เอ พี
I play Pokemon Go every day. I play Pokemon Go.
เมื่อคุณดูแฮร์รี่พอตเตอร์จบแล้วไปขึ้นรถไฟ วิงการเดียมเลดี้โอซาซาซา
เป็นไงล่ะ เข้าไปละบ๊ายบาย
เชื่อว่าทุกคนก็เคยเป็น
ไอ้หนูนั่นฝีเท้าเร็วไม่เบาเลย
ฮะลูกนี้ต้องเข้าให้ได้จะผ่านแล้ว
ขาดการเชื่อมต่อ
การต่อสู้อันดุเดือด
ชั่วชั่ว ช้าไปเว้ย เสร็จฉันละ
โดนตรงจุดอาสนะหลุดออกจากแมตช์ฮะเฮียอะไรวะเนี่ย เพลงโคตรหลอนเลย เฮ้อสสสเสียเสียงอะไรอ่ะสสวยแล้วลืมปิดทีวี เอาแล้วไง เฮ้ยเพลงหาแล้ววะเนี่ย ที่นายจะพูดก็คือ ถ้าเขียนชื่อในสมุดเล่มนี้เขาจะตายงั้นเหรอ
นายก็พูดถูกแล้วนะแต่ถ้านายจะฆ่าเขาจริงๆแล้วก็นายต้องจำหน้าเขาให้ได้และต้องเอาชื่อจริงด้วยถ้านายตกลงฉันจะให้สมุดโน้ตเปลี่ยนโลกไปให้นายเลยแล้วกันไม่กดเยอะชิบหายเรื่องไปไกลเลยสัตว์
จบ อ้าว สวัสดี สวัสดี พ่อของเธอเหรอ
เขาไม่อยู่ตั้งนานแล้วล่ะส่วนแม่ก็ออกไปทำงานมีอะไรงั้นเหรอ
เออ
โอ้พี่หมีไม่ได้คิดจะทำอะไรเลยนะจริงๆนะ
ทุกคนรีบหนีแล้ว เดี๋ยวไฟจะไหม้บ้าน
นั่นยังไงประตู
เฮ้อ ถ้าเป็นเรื่องบ้านผีสิงต้องดีสนี่
ช่องจะบินไหมเนี่ย
โดดได้สวย
<coughs>
จะไปแล้วนะ ขอวอร์มก่อน อืม คืนนี้แหละ เธอต้องทำได้แน่ กูคือซูเปอร์แมนเฮ้อ สัตว์พวกนี้ร้องกันยังไง ของฉันเป็นหมาละพ่องพ่องของผมเป็นทานุกิป้อมป้อม ของฉันเป็นสุนัขจิ้งจอก อ๋อแล้วมันร้องยังไงอ่ะ
แล้วมันร้องยังไงอะ
กด SUBSCRIBE ด้วยนะเฟ้ย